คุณธงธวัช ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาสัมภาษณ์บอกว่า จะไม่จับมือ กับพรรคเพื่อไทย ถ้ามีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลกันอีก ในสภาชุดนี้ ด้วยความเคารพครับ ท่านก็พูดของท่านเอออของท่านไปเอง ท่านถามพวกเราเพื่อไทยหรือยังครับ ว่าจะจับมือ กับพรรคก้าวไกลพรรคของท่านหรือไม่ แรกเริ่มเดิมทีจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นความจริงที่ปรากฏในสังคม พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจับมือกัน เพื่อจัดตั้งรัฐบาลสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี รวบรวมหลายพรรคการเมืองดังที่ปรากฏ ความจริงที่ผ่านมาครับ แต่พรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดินไปสู่เส้นชัยไม่สำเร็จ ทั้งที่พรรคเพื่อไทยจับมือมั่น ลงคะแนน 141 เสียงให้แก่พรรคก้าวไกลซึ่งได้ 151 เสียงไป 2 ครั้ง 2 หน พรรคเพื่อไทยจึงจัดรัฐบาล พรรคก้าวไกลจึงกลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน เพราะว่า พรรคการเมืองในสภาชุดนี้ไม่เอาพรรคก้าวไกลเสียเป็นส่วนมาก จึงทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน และทางพรรคเพื่อไทยก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ในการเลือกตั้งครั้งนี้จะต้องเดินทางไปอย่างนี้ครับ ไม่มีทาง <laughs> อย่าฝันหวานว่า พรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนไหวในทางการเมืองหลังๆจากที่ท่านพลาด ไม่สามารถผลักดันคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ชัดเจนครับ ว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล เดินคู่ขนานกัน หลายประเด็นทีเดียว โดยเฉพาะในทางการเมือง แบบสุดขั้วสุดโต่ง ยังปรากฏให้เห็นในพรรคก้าวไกล ส่วนพรรคเพื่อไทย มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ก็ได้นายกรัฐมนตรีครับต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับคุณพิธาครับ จะฝันหวานว่าได้200เสียง จะฝันหวานคุณธนาธรมาตอกย้ำว่าต้องได้250ก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ นั่นเป็นความฝันตอนกลางวันกลางคืนไม่ทราบของพวกท่านเอออเองถามเองตอบเองแต่พรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งหรือในสภาชุดนี้ไม่มีทางจะยื่นมือไปจับมือกับท่านอีกครับเราเข็ดหลาบ เราเข็ดหลาบกับวิธีการคบเด็กสร้างบ้านเราจะจดจำครับอนาคตจะเป็นยังไงค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ